สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่บ้านลีซูโฮมสเตย์ดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ตามป้ายนี้เลย เราจะไปดูข้างในกันนะคะว่าลีซูคาเฟ่อาหารเครื่องดื่มมันจะมีอะไรให้เรากินบ้าง ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรตีบ้านลีซูกันนะคะ ว่าวันนี้จะเปิดหรือเปล่า ข้างหน้านี่เขาทำใหม่นะคะ ครั้งที่แล้วเรามายังไม่ทำเลยนะคะ ตรงนี้ บ้านลีซู มาหนึ่งครั้งอะไรอายุยืนหนึ่งปีสักอย่าง ไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างข้างใน ที่แน่เลย
ก่อนไปก็ไปดูนี่ก่อน ไปดูโฮมสเตย์ก่อน
ใช่ แต่ว่ามันจะมีเนี่ยขวามือเนี่ย โรตีบ้านลีซู
อ่ะ
เราลงไปดูโฮมสเตย์ข้างล่างก่อนนะคะ ว่าจะมีวิวเป็นยังไงบ้าง โซนแรกก็จะเป็นโซนกางเต็นท์ก่อนนะคะ
โอ้เต็นท์ชิดมากอะ
เต็นท์เขาทำใหม่แล้วเขาทำฉากกั้นด้วย ครั้งที่แล้วเรามาไม่มีฉากกั้นแบบนี้นะคะ แต่เป็นโล่งๆเลย แต่เต็นท์ก็ใหญ่อยู่ นี่เขาทำมาใหม่ใช่ไหมคะ
ไป
ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ วิวเป็นยังไงบ้าง อืม เห็นดอยหลวงแล้วจ้าทุกคน มาค่ะ วิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นู่น เราพักกันตรงนู้นนะคะ ไกลๆตรงนู้นนะคะ ที่เราพักนะคะ
เต็นท์ขาวๆ
ใช่ นี่เลยวิวดอยหลวงนะคะ หน้าเต็นท์ของบ้านลีซู ตอนนี้เขากำลังเก็บเต็นท์นะคะทุกคน เขากำลังเตรียมสำหรับกรุ๊ปใหม่ที่จะเข้ามาเนาะ กรุ๊ปเก่าออกไปก็เคลียร์เต็นท์ก่อน นี่
เต็นท์ชิดกันมาก มีหลายเต็นท์นะ
ใช่
เพิ่มเต็นท์มาเยอะ
เป็นโดมๆนะคะ ตอนนี้คือแยกฉากกันหมดแล้ว กั้นฉากเลย
กั้นฉากมีเก้าอี้มีถังขยะอยู่ข้างหน้า
ใช่ใน
เครื่องนอนมีครบ
ในเต็นท์ครบนะคะ วิวก็ประมาณนี้เลย ตื่นมาก็คือเห็นเลย ไม่ต้องเดินไปดูชมวิวที่ไหนนะคะ
มี โฮมสเตย์มีเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านใหม่
บ้านใหม่ทำใช่ข้างล่าง
กำลังทำ สามหลังเดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน
เดี๋ยวไปดูกัน
ด้านบนนี่ก็เป็นโซนที่เรารีวิวกันคลิปก่อนละ
ตอนนี้ก็เริ่มทำใหม่เรื่อยๆนะคะ เข้าใกล้หน้าไฮละ ต้องเพิ่มต้องเสริมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะรับนักท่องเที่ยวไม่พอนะคะ ช่วงกอบโกยนั่นเอง เมื่อก่อนไม่มีนะคะ ตรงนี้นะคะ มีแค่เป็นโดมอยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้เพิ่มบ้านมาอีกหลายจุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูนะคะ ว่ามีเพิ่มจุดไหนบ้าง หลักๆเลยก็คือ ไม่ว่าอยู่จุดไหนตื่นเช้ามาก็คือเห็นนี่เลย ดอยหลวง หลวงสมชื่อนะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนมีดอยตั้งอยู่หน้าเต็นท์เราเลย นี่ มุมไหนก็จะเจอดอยหลวงนะคะ เป็น เป็นจุดชมวิวของดอยหลวงเชียงดาวที่บ้านลีซูนี่คือที่สุดแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าบ้านใหม่ที่เขาสร้างบ้านพักเนาะ ข้างล่างมีแบบไหนยังไงบ้างเนาะ
ด้านหน้านี่เป็นเต็นท์เออเป็นบ้านที่เราไปรีวิวคลิปที่แล้วเนาะเราไปดูคลิปที่แล้วกันนี่ตรงนี้
รีวิวไปแล้ว
หลังนี้
เดี๋ยวตามไปดูคลิปเก่าด้วยนะคะ
มีสองหลังซ้ายกับขวา
คราวนี้เราจะเดินผ่านมันไปนะคะเราจะไปบ้านหลังใหม่นะคะ ไปดูบ้านหลังใหม่ดีกว่า นี่ตรงข้างหน้านี่ก็เพิ่งสร้างนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย
นี่หลังเดิมที่เราไปคราวที่แล้ว
หลังนี้รีวิวไปแล้ว ไป ผ่านไปเลยจ้ะ เราไม่เข้าแล้วนะคะ เราจะไปดูนู่น นี่ทำใหม่ นี่กำลังทำเลย
อันนี้เป็นห้องน้ำ
ยังทำไม่เสร็จเลย
ห้องน้ำ
ทำห้องน้ำรวมเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้เต็นท์ที่มันอยู่กระจัดกระจายอยู่นี่คือมันเพิ่มเยอะขึ้นจากเดิมเยอะมากเลยนะคะ ไป เราไปดูบ้านหลังใหม่กันสิ เหมือนยกดอยมาไว้หน้าบ้านนะทุกคนดู ถ้าตื่นเช้ามาก็คือดอยอยู่เต็มหน้าเลย นี่ยังมีเศษอะไรอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เขายังสร้างไม่เสร็จเนาะ กำลังทาสงทาสี เรามาบุกบ้านเขานะคะ ตั้งแต่เขายังไม่เสร็จเลย ไป เราไปดูกันเลย ต้องว้าวแน่ๆเลยทุกคน วิวมันจะขนาดไหนนะคะ อือหือ นี่วิว
เป็นส่วนตัวเลยนะ มีฉากกั้น มีอะไรกั้นหมดเลย
ใช่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะคะ
ด้านหน้าก็ลานกว้าง
ใช่ นั่งหมูกระทะกันหน้าบ้านนะคะ ไปเราแอบเข้าบ้านเขาด้วยนะคะทุกคน ไหนๆก็มารีวิวแล้วนะคะ รีวิวให้สุดนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ น่าจะประมาณแบบสองครอบครัว ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลย ติดๆเลย ไม่ต้องเดินลงไปชั้นล่างนะคะ สะดวกสบาย เป็นห้องโถงโล่งๆกว้างๆ อ่ะ วิวค่ะ หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ถัดไปข้างซ้ายมีอีกสอง สองห้องเนาะ สองหลัง ถัดไป นี่แอบส่องดู
มีฉากกั้น
ใช่ มีฉาก
มีความเป็นส่วนตัว
ไม่เหมือนเต็นท์เนาะ เต็นท์มีฉากแค่ตรงที่เต็นท์นะคะ แต่ตรงหน้าลาน หน้าที่เรานั่งกินข้าว นั่งกินหมูกระทะก็คือเห็นกันอยู่เนาะ มาไป ไปดูหลังอื่นสิ ทาสีอยู่นะคะทุกคน กลิ่นยังหอมฉุยอยู่เลยนะคะ กลิ่นสี ยังไม่เสร็จนะคะ เขาต้องรีบปั่นงานนะคะ เพราะว่าใกล้ละ ใกล้หายใกล้นักท่องเที่ยวจะมาแล้ว ดูค่ะ ใหม่แบบ ใหม่ยังไม่ได้ใช้บริการเลยนะคะ แล้วก็มาบุกแล้วนะคะทุกคน
ไปดูอีกหลังหนึ่ง
วิวก็ขยับมาอีก ใกล้ดอยหลวงมาอีก แต่ก็สามร้อยหกสิบหน้าบ้าน ข้างในน่าจะเหมือนกันนะคะ ก็มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรให้อยู่ข้างหน้าเนาะ นี่ แดดร้อนนะคะ ไม่ไหวนะคะ แม่หลบแดดแป๊บ
เก้าอี้
ใช่
มีเก้าอี้พร้อม
โต๊ะ
ไฟก็มีไฟโซลาร์เซลล์ที่นี่เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลย เพราะไม่มีไฟฟ้านะฮะ
สัญญาณนะคะทุกคน สัญญาณคือน้อยมากต้องหานะคะ ใครจะมาทำงานที่นี่นี่ลำบากนะคะ
เดินหาสัญญาณ
ใช่ เอาวิววิว
โทรศัพท์
เอา เอาแม่ขอแชะหน่อยนะคะ
อ่ะอีกหลังหนึ่ง
อันนี้หลังสุดท้ายละ
และนี่หลังตรงกลาง
รีวิวหลังที่สามก็เปิดโล่งมาเหมือนกันนะคะ
อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
ยัง ยังใช่
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ใส่ที่นอนอะไรเลย เครื่องนอนข้างในยังไม่มีเลยนะคะ พาไปดูห้องน้ำหน่อย ว้าว
ที่นี่น้ำเย็นจับใจมาก ไม่ต้องห่วง
ไม่มีน้ำอุ่นนะคะ มีแต่น้ำต้มนะคะ เตรียมมาเองนะคะ นี่เป็นโซนคาเฟ่ของบ้านลีซู
วิวมันได้เนาะ
ใช่
อ่ะลมเย็น อ่ะไป คลิปย่อย มาแวะชมบ้านลีซู
ใช่มาดูความคืบหน้ามาแวะเยี่ยมกิจการ <laughs> เพราะว่าเรามาบ่อยมากตรงนี้เรามาจุดนี้จนเห็นความคืบหน้าของเขาหมดว่าปีที่แล้วมีกี่หลังอะไรยังไงเต็นท์กี่หลังอะไร เต็นท์ตรงนี้มีฉากกั้นเมื่อก่อนไม่มีอะไรเราเห็นความคืบหน้าเขาหมดจนเหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วตอนนี้
จ้ะ
มาแวะดู
พัฒนาเยอะมากคาเฟ่ก็
ใช่
บรรยากาศดีเย็นสบาย
ใช่ตรงจุดเอ่ออะไรนะ โรตีบ้านลีซูก็ยังมีให้บริการอยู่นะคะน้ำพริกลีซูก็กระปุกละร้อยเหมือนเดิมเรามาทุกทีเราก็ซื้อไปฝากเนาะ
มีคาเฟ่มีอะไรพวกนี้
คาเฟ่ข้างบน
แต่แปลกนะที่นี่
มีสัญญาณ
มีสัญญาณเน็ต <laughs>
ใช่จุดนี้มีสัญญาณนะคะที่อื่นมันน่าจะเตี้ยแหละมันน่าจะต่ำ มันเลยไม่มีแต่จุดนี้มันสูง
อืม มีสัญญาณเน็ต
ใช่มีสแกน
สบายๆเลย
คิว อาร์โค้ดจ่ายตังค์ได้ด้วยนะคะ
เออก็น่าแปลกๆ <laughs> ที่อื่นนี่เงินสดอย่างเดียว
มีเมื่อกี้แม่ของแม่ขึ้น ห้าจี เลย
โอเค
โทรเข้าได้มีคนตามงานได้นะคะจุดนี้
<laughs> มีคนทำงานได้
ใช่
จ้ะ
จุดอื่นคือสัญญาณไม่มีแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ
ไปเก็บเต็นท์
ไปเก็บเต็นท์แล้วกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวไปหากินมื้อหากินหากินมื้อเที่ยง
จ้ะ
เหนือก็มานะคะไปแล้วจ้าเดี๋ยว ทิ้งท้ายกับบรรยากาศของคาเฟ่บ้านลีซูเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยว
โอเคใครใครที่ไม่ได้มาพักก็มาแวะ
ทริปนี้ มา
ถ่ายรูปแวะ หาของกิน
ทานอาหารกาแฟเครื่องดื่มได้เนาะก็
จ้ะเป็นแบบคาเฟ่ไปละ
ใช่โรตีบ้านลีซูก็ยังเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกอ่ะของ ขึ้นชื่อที่นี่
จ้ะ
ใช่ signature ของที่นี่นั่นเองนะคะเราไม่ได้ชิมเพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บท้องไปกินผัดไทยบ้านอรดินอยู่
signature จ้ะ จ้ะโอเคไปคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเพราะร้อนเหลือเกิน
ไป <laughs> เที่ยงกว่าละ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปปิดกันที่บรรยากาศบ้านลีซูคาเฟ่จ้า
ไป